อุ้ยปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ดูลูกพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แฟนสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ หมายก็ ที่ ได้ยินหลิวตันนะครับ ตรงซอยสองนะครับ อยู่ตรงซอยสอง ใกล้ๆอบตนะครับ มันมีหลิวตันเสียงใหญ่อยู่ตัวนึงครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะอยู่ใกล้ถนนใหญ่มากครับเสียงดังครับผม ก็ยังไม่ค่อยได้ยินนะครับ อากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ครึ้มๆครับ ลมก็แรงด้วยครับ ครับว่าจะ ใส่ดูตรงลานนี้ครับ ที่เขาถมดินใหม่นะครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับหลิวตัน คลิปนั้นก็มาใส่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่เสียงมันร้องอยู่ ใกล้ๆพุ่มนี่ครับ ร้องอยู่ตรงฝั่งนี้ครับมันไม่ไปฝั่งนู้นครับ วันนี้ว่าจะมาใส่ดูตรงนี้ครับ ไม่รู้มันจะ มาหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ยินเสียงเลยครับ นกป่าก็เงียบครับวันนี้ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ จะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ชุดเดียวครับ โค้งมานู่นมานี่ครับ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม ครับใส่อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับอยู่ใกล้ๆพุ่มนะครับ วางกลางพอดีครับ เมื่อกี้มีนก บินผ่านตัวนึงครับ แต่ไม่รู้ตัวไหน ไม่รู้หลิวหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับหลิว ใส่อยู่หน้าปากซอยซอยสองนะครับ ตำบลหนองฉลอง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ไม่ไกลจากอบต.เท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ยินเสียงหลิ่วเลยครับ วันนั้นมายังได้ยินนะครับ มันร้องอยู่ใกล้ๆนี่ครับ ใกล้ๆบ้านเขาเนี่ยครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงครับ ใส่ติดถนนด้วยครับ เสียงอาจจะดัง จะไม่ได้ยินเสียงนกนะครับ มาลุ้นกันเรื่อยๆครับ ยังไม่มีนกป่าบินเข้าใกล้เลยครับ มีแต่ผ่านอยู่สองตัวครับ บินผ่านไปครับ ยังไม่มาใกล้เลยครับ ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าขันด้วยครับ ขันแต่นกต่อครับ นกป่าเงียบมากเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยครับ ไม่มีนกป่าร้องเลยครับ หลิ่วก็ไม่รู้ไปทางไหนครับ ไม่รู้เขาใส่ได้หรือยังครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ปกติมันจะร้องอยู่นี่ครับ แต่วันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ หรือว่ามันย้ายเทิร์นหรือว่าเขาใส่ได้แล้วก็ไม่รู้ครับ ถ้านกป่าไม่มาสู้ก็อาจอาจจะย้ายครับ ก็ย้ายมาตรงทางใหม่นะครับ หมายเก่านะครับ ที่ใส่ได้ตรงนู้นนะครับ ที่ใส่ได้ตรงนู้นครับ ก็มาใส่ตรงนี้ครับ ตะกี้ลงหากินเยอะเลยครับ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกครับ ว่าจะมีนกมาสู้หรือเปล่าครับ แต่นกก็ลงเยอะอยู่นะครับตะกี้ ใส่ไว้ตรงใกล้ๆกับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับว่า จะมีนกมาสู้เปล่า มีนกเขามาลงอยู่ฝั่งนู้น ตัวหนึ่งนะครับ วิ่งฝั่งนู้น แต่มันลงไกลมากครับ ไม่รู้จะมาเดินมานี่หรือเปล่า ลงหากินตรงฝั่งนู้น ลงมาใกล้ๆนกต่อเลยนะครับ ลงมาใกล้ๆนกต่อเลยครับ ดูครับว่ามันจะขึ้นมาสู้หรือเปล่าครับ นกต่อมันชนกระโจมครับ มันจะไปตีเขาครับ มันไม่ยอมเรียกครูเอานะครับ ชนกระโจมใหญ่เลยครับ เริ่มนะครับ น่าจะเดินมาใกล้นกต่อครับ นกต่อเริ่ม เหมือนจะคูแล้วครับ ดูครับว่ามันจะกระโดดขึ้นมาหรือเปล่าครับ ไปตัวแล้วครับ นก เขาไฟครับ นึกว่าตัวนกเขาใหญ่ แต่นกเขาใหญ่มันมาลงอยู่ข้างๆนกต่อแล้วครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ นกต่อไม่เรียกเลยครับ ชนกระโจมอย่างเดียว บินลงมาใกล้ๆนกต่อครับแต่ว่าไม่ขึ้นมาสู้นะครับ นกป่าไม่สู้นกต่อ ลงหากินนะ ที่นั่งก็ร้อนแล้วครับคันนี้ นกก็ยังไม่เข้าครับ บินลงมาใกล้ๆครับแต่ไม่ ไม่ขึ้นมาสู้นกต่อครับ ที่นั่ง จอบก็ เริ่มร้อนนะครับ จะย้ายก็ไม่รู้จะย้ายไปทางไหนครับ ครับตัวนี้ตัวใหม่ครับมาลงครับ แต่นกต่อมดอาบแดดครับ ไม่รู้เห็นนกป่าหรือเปล่า มันลงติดติดกับนกต่อเลยนะครับ อืม นกป่ามัวแต่นอนอาบแดดครับ ทำจนเมื่อยครับ ไม่มีนกตัวไหน เข้ามาสู้ครับ เลยนอนอาบแดดซะเลยครับ โอ้ นกป่า ลงเยอะเลยครับแต่ว่าไม่มีตัวไหนสู้เลยครับ อืม นอกจากเก็บกลับแล้วครับวันนี้น่าจะได้กินแห้วนะครับผม ครับเดี๋ยวเก็บนกก่อนครับ นี่ครับก็ เก็บกลับแล้วครับ ลงเยอะครับแต่ไม่มีตัวไหนสู้ครับผม นี่ครับก็เก็บแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ